สูงวัยสู้ภัยโควิด
ในช่วงที่โควิด -19 ระบาดอยู่ในขณะนี้ ในเรื่องของอารมณ์และสภาพจิตใจของผู้สูงอายุเป็นสิ่งสำคัญนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับนายแพทย์ยงยุทธ วงศ์พิรมสาร ที่ปรึกษากรมสุขภาพจิต และอดีตนายกสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทย เกี่ยวกับการดูแลอารมณ์และสภาพจิตใจของผู้สูงวัย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอยงยุทธ
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะถามคุณหมอค่ะว่าการดูแลอารมณ์แล้วก็จิตใจของผู้สูงอายุในสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดมากขึ้นในบ้านเราในตอนนี้เนี่ยนะคะว่า มีข้อแนะนำยังไงเกี่ยวกับผู้สูงอายุบ้างคะ
ก็มันก็คงจะเป็นตามหลักอันดับแรกก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราก็คงเน้นเรื่อง3อย่างที่ว่าเป็น วิถีชีวิตปกติของเราตอนนี้นะ การสวมหน้ากากอนามัย
ค่ะ
การที่เราล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ
การเว้นระยะห่างนะครับ
อืมค่ะ
ที่สำคัญคือไม่ออกไปไหนมาไหนในสถานที่ที่ เป็นชุมชนเป็นมีความแออัดทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็คงเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวที่หมออยากจะเพิ่มเติมวันนี้ก็คือเรื่องของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ความสงบของจิตใจนะครับ เพราะว่าเรื่องของถ้าเราตระหนกมากไปเนี่ย อันนี้ก็จะไม่เป็นผลดีต่อ สภาวะจิตของเราเท่าไหร่ เพราะการที่เราจะทำจิตเราให้แบบมีความมั่นคงเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยทำให้เราอยู่กับบ้านได้อย่างเป็นสุขนะครับ
ค่ะ
ก็ เคล็ดลับง่ายๆก็คือว่า พยายามดำเนินชีวิตให้เป็นปกตินะครับเช่นมีตารางเวลาการทำกิจกรรมตั้งแต่เช้ายันค่ำของเราก็พยายามให้ทำไปตามนั้นนะครับคนที่มีสเกดูลหรือมีตารางเวลาประจำวันเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราเป็นปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะ
อืม
ไม่หมดเวลาไปกับ การติดตามข่าว
ค่ะ
อย่างเดียวหรือมากเกินไปนะครับ เพราะการติดตามข่าวมากเกินไปเนี่ยเนื่องจากข่าวก็จะมีข่าวซ้ำๆนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เราฟังยังไงมันก็ไม่มีข้อมูลเพิ่มหรอก แต่ว่าก็ข่าว
ค่ะ
ซ้ำๆเหล่านี้เนี่ยมันจะตอกย้ำให้เรารู้สึก เครียดหรือว่ารู้สึกกังวลว้าวุ่นใจนะครับ
เครียดได้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสียเวลาโดยใช่ประโยชน์ บางคนเนี่ยก็ ไปใช้วิธีผ่านทางออนไลน์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันเวลาที่เรากดไปดูวันหนึ่งโดยระบบของเขาเขาก็จะมีข่าวอื่นที่เป็นข่าวแบบเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เมื่อเราตามข่าวลบก็มีข่าวลบมาอีกเยอะแยะมากมายมหาศาล
ค่ะ
นะมันก็จะวันๆนึงก็จะอยู่แต่ข่าวลบนะครับ ชีวิตก็ไม่ค่อยเป็นสุขเท่าไหร่ที่จริงเราก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้เป็นช่วงระบาดระยะที่3ซึ่งมันค่อนข้างรุนแรงเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันไอ้ เราวิธีการปรับตัวทั้งที่ทางที่รัฐขอความร่วมมือแล้วก็ที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองเราก็รู้อยู่แล้วนะครับก็ใช้ชีวิตให้เป็นปกติแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารโดยที่แบบไม่ต้องมากเกินไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันวันหนึ่งถ้าเราอยู่ตามข่าวสารวันละ 6-7 ชั่วโมงนี้ถือว่ามากเกินไปมากๆเลยนะครับมันจะทำให้จิตใจเรามันมีแต่เรื่องลบๆนะ
อื ม
แล้วสังเกตดูเถอะมันไม่ค่อยมีข่าวอะไรใหม่
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ก็วนอยู่เดิมๆค่ะ
พยายามอย่าไปส่งต่อด้วยนะครับไม่ใช่รับอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
คืออย่าไปส่งต่อข้อมูลร้ายๆนะเพราะสถานการณ์ทุกอย่างก็แย่แย่เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันแย่นะครับมันไม่จำเป็นต้องแบบ
ใช่ค่ะ
ไปส่งโดยเฉพาะยิ่งข้อมูลที่เราไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะ
ค่ะ
มาจากแหล่งที่เราไม่ค่อยแน่ใจว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ก็ผมว่าอย่าไปส่งเลยเพราะว่าการส่งข่าวร้ายเนี่ยมันก็ไม่เป็นผลดีต่อตัวเราเองผู้ส่งแล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อผู้รับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำให้จิตใจเราก็ไม่ว้าวุ่นมากแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
การอยู่บ้านเยอะๆนี่ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ เรียนรู้โปรแกรมอะไรดีๆขึ้นมาได้เยอะนะครับ มันโปรแกรมหนึ่งที่เราอาจจะเรียนรู้เรื่องที่เราอยากจะเรียนรู้ที่เป็นเรื่องทางโลกก็ได้
ค่ะ
แล้วเราก็อาจจะเรียนรู้เรื่องที่เป็นเรื่องการพัฒนาภายในของเราก็ได้นะครับ
ค่ะ
อย่างกรมสมาธิกิจเนี่ยเขามีหลักสูตรออนไลน์ให้เรียนอยู่ที่บ้านวันละ20 นาทีเรื่องฝึกสมาธิฝึกสติ
ค่ะ
เพื่อที่จะเผชิญกับวิกฤตโควิดนะครับ
อืม
ของคนอื่นๆก็มีอีกมากมายนะครับท่านก็ใช้เวลาเหล่านี้เนี่ยเลือกทำ
ค่ะ
scheduling หรือตารางเวลาของเราให้มีช่วงเวลาที่เราได้เรียนรู้นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายช่วงค่ำก็แล้วแต่วิถีชีวิตของท่านนะครับอันนี้ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวที่3เมื่อกี้นี้ผมพูดถึงเรื่องความปลอดภัยกับเรื่องของ
ค่ะคุณหมอ
ความที่ไม่ตระหนกแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตัวที่3ก็คือเรื่องของความหวังนะ
ค่ะ
คือความหวังนี่ก็คือสำคัญเพราะว่าเราก็ต้องรู้ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างเช่น ในท่ามกลางกระแสข่าวร้ายมันก็มีข่าวดีหลายอย่างนะครับเรามีสมุนไพรที่ช่วยในการป้องกันโรคได้นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นตอนนี้เขามีเผยแพร่ไปทั่วการทำน้ำกระชายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมค่ะ
ถ้าเราเป็นติดเชื้อโควิดขึ้นมาขั้นต้นก็รักษาได้ดีด้วย ฟ้าทะลายโจรอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับอันนี้ ก็ทำให้เรารู้ว่า ต่อให้ร้ายที่สุดยังไงเราก็ยังป้องกันตัวเราเองเราก็ยังมีทางรักษาได้ก่อนที่จะเข้าไป สู่ระบบของโรงพยาบาลซึ่งอันนี้ก็เราเป็นตัวควบคุมไม่ได้แล้วอันนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาตามอาการที่เราเป็นนะครับเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ตัวสุดท้ายที่สำคัญนอกจากเรื่องความหวังก็คือเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราเป็น ในฐานะเป็นผู้สูงอายุเราเป็นผู้ใหญ่ และเราอยู่กับบ้านเยอะ นะครับลูกหลานยังต้องไปทำงานอย่างนี้เราก็ยังเป็นตัวที่เป็นตัวหลักในการช่วยเหลือเขาได้นะครับเช่นช่วยประกอบอาหารดีๆที่มีคุณภาพนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรที่บอกว่าป้องกันโรคอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้เราก็เป็นฝ่ายที่ช่วยดูแลลูกหลานเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิด ดูแลไปถึงชุมชนสังคมก็ได้นะครับอย่างตอนนี้เขาเริ่มเปิดโรงพยาบาลสนามต้องการความการบริจาคต้องการความช่วยเหลืออะไรท่านเราก็สามารถที่จะทำให้เรา สามารถที่จะเป็นประโยชน์ได้พวกนี้นี่ก็จะทำให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมีคุณภาพดีครับ
แล้วก็ทุกคนในบ้านก็มีเขาเรียกได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันในการที่จะช่วยกันดูแลผู้สูงอายุใช่ไหมคะลูกหลานบางทีก็ต้องคอยให้กำลังใจหรือคอยสอดส่องให้ความสนใจเขามากขึ้นด้วยใช่ไหมคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้
คือ ในการใช้ชีวิตของคนในครอบครัวเนี่ยนะครับ ในยุคโควิดเนี่ยมันก็จะมีการทำกิจกรรมคือมันจะอยู่ในบ้านมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในบ้านอันดับแรกเราก็ต้องพิจารณาอยู่ว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงหรือเปล่าเช่นสมมุติว่าเราออกข้างนอกโดยสารโดยรถยนต์โดยสารที่เป็นระบบปิดเช่นรถตู้รถไฟฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ได้นั่งรถยนต์ส่วนตัวของเราใช่ไหม
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ย เวลาที่ท่านอยู่ที่บ้านเนี่ยการปฏิบัติตัวของท่านที่ดีก็คือท่านควรจะแยกในช่วงที่ยังมีการระบาดอยู่มากนะท่านควรจะแยกเรื่องการทานอาหาร
ค่ะ
นะครับออกจากหรือการอยู่ใกล้ชิดกับคนในบ้านไปชั่วคราวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อผ่านทางพวกสื่อสังคมออนไลน์แทนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแสดงความห่วงใยการพูดคุย
อืม
ให้กำลังใจเล่า สารทุกข์สุขดิบกันอะไรต่างๆนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเราไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงเราก็สามารถทำแบบต่อหน้าต่อตากันได้แต่ว่าถ้าเราเป็นกลุ่มที่ยังต้องออกไปข้างนอกแล้ว แล้วบางแห่งถึงแม้เขาจะให้ work from home แต่บางแห่งบางงานมันจะ work from home ไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
และท่านยังรู้สึกว่ามีปัจจัยเสี่ยงอยู่นะท่านก็ควรจะต้องติดต่อผ่านให้กำลังใจพูดคุยสารทุกข์สุขดิบผ่านทาง หน้าเฟซหน้าไลน์แทนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะท้ายนี้คุณหมอมีคำแนะนำที่จะฝากคุณผู้ชมทางบ้านอย่างไรบ้างคะ
ก็ในช่วงปัจจุบันนี้ก็การใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ ผู้สูงอายุเดิมก็อยู่ที่บ้านเยอะอยู่แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ยังอยู่เยอะขึ้นอีกเพราะไปไหนมาไหนลำบากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้การอยู่ที่บ้านนี้เป็นการอยู่อย่างมีคุณภาพอย่างที่หมอบอกก็เรื่องความปลอดภัยเรื่องความที่แบบมีความสงบนะครับแล้วก็มีความหวังและก็ที่สำคัญคือเป็นที่พึ่งช่วยเหลือคนอื่นอันนี้เนี่ยถ้าท่านทำได้เนี่ยก็จะเป็นหัวใจสำคัญของการที่แบบเราผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ในวันนี้เราก็ได้ความรู้ในเรื่องการดูแลอารมณ์และสภาพจิตใจของผู้สูงวัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กันไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการสูงวัยสู้ภัยโควิดกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ